นมัสการจ้าปู่
สาธุสาธุ
ได้ยินแห้งบ่ปู่ชัดเจนบ่จ้า
ชัดเจนอยู่ดีล่ะ
โอ้ปู่ท่านได้บินแม่นบ่นี่ล่อมือบ่จ้า
ไอ้ขามืออยู่ขาหลานเขาไป หากันอยู่
โอ้จองตั๋วจองหยังอยู่ล่อมือบิน บินก้อนเลขออกนี่บ่ปู่
จักบ่ทันได้เนี่ยอาจดีก้อนเลขออกผู้ดี รุ่นเลขออกคันรุ่นเลขออกก็ใครแนวนั่น
ก็ได้รุ่นเนาะปู่เนาะ ปู่ได้สายด่วนวิ่งเม็ดเดียวมานี่แม่นบ่ปู่คือว่าถือกันคักถือกันแน่แท้บ่จ้า
นั่นล่ะอันเขาเจ้า ไปโทรมาหาอันผู้อัน มีผู้อัน เล่นเลขวิ่งบ่อน ว่างหันเขาก็ได้หลายนะ
ได้หลายปานใดล่ะปู่
ผู้ละ10 ล้านผู้ละ
ป๊า ด
9 ล้าน8 ล้านผู้มือน้อยก็ได้บ่ให้ว่าบ่หลุดล้านมันตัวไป
เลขวิ่งตัวเดียวเนี่ย
แม่น
ป๊าดเราจะบอกว่าเลขวิ่งหยังล่ะปู่เลขวิ่งสายลับบ่ปู่
จักว่าเลขวิ่งหยังเรา ไอ้ โทรมาแล้วอัน เขาอันมาได้2-3งวดแล้วแม่นผู้อัน คันมีผู้อัน มักเลขวิ่งไปบอกเขาเจ้าเนี่ยว่าซั่น
โอ้ FC เฮาก็มักหลายอยู่เด้ปู่วิ่งตัวเดียวนี่เพิ่นเองมัก
เอ้ยตัวเดียวนั่นแหละ
ป๊า
ทั้ง
ดได้ผู้ละ10 ล้านผู้ละ9 ล้านติปู่
ได้ถามว่าวันบนหรือล่างคนละอันนี้ละอันสะเพาอ่ะ
บ่ได้ถามว่าเป็นบนหรือล่าง
เออ
แม
แต่ว่าก็
่
มันตัวเดียวนึงกันบนล่างไว้รุ่นละว่า
แต่ส่วนหนูคิดว่าน่าจะขึ้นบนเด้ปู่เก่านี่แต่ส่วนตัวของหนูเด้
อืม
เพราะว่าปู่ก็ให้916มาเนาะโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวเนาะ
แม่น
นั่นเห็นบ่ล่ะ ถ้าแม่นหนูวิ่งหนูสิวิ่ง เน้นบนไปแล้วเก่าแต่ว่าปู่ผันบ่ได้ถามเพิ่นว่าเป็นบนหรือเป็นล่างเม็ดเดียวนี่ติ
ไอ้ อันนี้อัน ผู้อัน ผู้สะเพาอันมันบ่ได้ถามบนล่างนี่แหละ
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นวิ่งเท่าใดล่ะปู่มื้อนี้10 ล้านพุ่นบ่
เอามีมันเป็นหลายขาเขาจะว่าอยู่ตั้ง กรุงเทพ
จ้า
ไอ้7 ล้าน8 ล้าน5 ล้าน6 ล้านนี่ล่ะ ซุ่ม
คือบ่เกิน10 ล้านเนาะปู่เนาะ
เออ มันบ่มีมือใหญ่น่ะนะเราหัง โทรมาว่า เอาทางเฮามันสิบ่มีเดียนปูน ถามมันร่องเทียบเชื่อถามมันซุ่มเม็ด ซี่ปูดูคันบ่มีซี่ถามเพิ่นดูหาที่เพิ่นมีว่าซั่น
โอ้ เพราะว่าญี่ปุ่นเขาบ่ให้วิ่งหลายบ่ปู่
ถาม เอา ว่าแต่ นั่นข้าเจ้า ว่าแต่บ่หลุดมือนี่มันก็ไข่อยู่เด้ล่ะ
แม่นปู ใครก็มาซื้อจับคู่แต่จับคู่บ่ถูกเด้เลขวิ่งนี่เฮาวิ่งเอายังดีกว่าเด้ปูวิ่ง 2,000 3,000 ก็ได้แล้ว
เนี่ย เออ
เนาะ เฮาบ่มีเงินล้านคือเพิ่นเฮาก็วิ่งเทื่อละพัน 2,000นี่ล่ะปู
เออ
แต่เพิ่นว่าเขามาจักงวดแล้วก็ปู
สองสามงวดหรอ
3 งวดแล้วเมื่อกี้วิ่งหยังจ้าปูเมื่อกี้นี่
งวด เอาว่าหันมันวิ่งหยังมัน ผู้มันลืมถาม
บ่4หรือ6บ่แล้ว
แต่ว่าเพิ่นว่า คันผู้มีหมองไอ้ข้าเจ้าเรียนเลขวิ่งนั่นลองถาม เบิ่งหาเดือนข้าเจ้ามักว่าซั่น
ก็มีอยู่ที่ปูส่วนมาก FC ก็มักเลขวิ่งตัวเดียวนี่มักเลยล่ะให้แม่นฟันบนหรือล่างนี่เพิ่นเองมักแห้งเลย
อัน นี่ล่ะผู้อันสะเพาบ่ได้ถามว่าบุญหรือลางเนี่ย
แต่ส่วนมากเก่าถ้าได้มาล่างมากกว่าบนเนาะปูเนาะ
แม่น
ส่วนมากดิ
ว่า ทางว่าโทรไปหาเสียเลี้ยงเราไป เล่นน้ำหลานเลย
เพิ่นได้ตัวใดปู
บ่มีโอกาสนี่ไง
เพิ่นได้ตัวใดงวดนี้
บ่มีโอกาส ถึงไปอัน มือ หัวของเรานั่น ปอนั่นกัน ไปเที่ยวคือกันแหมเห็นลูกพี่ ไปเมืองนอกเป็นของก็บ่อยู่แหม
โอ้เลยบ่ได้เลขแล้วเลยเนาะปูเนาะงวดนี้เนาะ บัดเลขลูกชายปูฝันบ่จ้าที่เอาเลขปูไปเสี่ยงหรือว่าหลานสาวงวดนี้เพิ่นฝันบ่
มันฝันว่านั่น ได้ มาเล่นน้ำหม่องเก่าหั่นน่ะ
เดี๋ยวหน้ามองเก่า
มันสิเลข มันเรียกตัวเก่าซั่นนี่นะ
ตัวเก่าก็สิมี64กับ14เท่านั้นแหล้วปู
ก็เท่านั้นแหล้ว
แต่เพิ่นบ่ได้ตีกับร่างการบ่งวดนี้ปู
พากันมาเล่นน้ำ
มันก็มีหนึ่งเท่านั้นแหล้วน้ำเนาะ
เรียนอยู่ แม่น
เอาหนึ่งกับเก้าเพิ่นจับใส่กันโลดบ่หึ
มันก็ดีเท่านั้นตัว
เพราะของปูก็6916เนาะ อันนี้เฮาสอบส่วนตัว
แต่ มาตัว ปูนมักอยู่
ผู้มักบ่16หนูบ่ได้เสี่ยงอยู่
มัก ผู้ฝันดี ไปเที่ยงฝันวะ16 เนี่ย
หนูบ่ได้เสี่ยงอยู่16มื้อแรกหนูว่าหนูจะเสี่ยงแต่เมื่อคืนหนูเสี่ยงหา1กับ01หนู ฝันดีอยู่เด้ปู่ เนาะ
คันฝัน ผู้อ่าน ไอ้เอาผู้ส่งไปให้เขาไปก่อนหา50กับเป็น40
บ่ดิปูอันนั้น50กับ40หนูก็ฝันแต่ตองวดพุ่นแต่ว่า50มันคือดังกว่าแต่ปูดังดัง
ฮะ เอาอัน
50 ดัง
ผู้ก็ได้แต่พุ่นเดียวล่ะแต่อันต้องงวดพุ่นนี้ล่ะไอ้
หา
40ก็มา
แม่นแต่ว่ามันดังอีหลีเด้ปูผู้ใดก็ปล่อยหั่นแหม มันเป็น
วันมันนั่น เอาให้ใจบุญเลี้ยวเด้40กับ50เนี่ย
แม่นบ่แต่หนูยังบ่เห็นคือหนูบ่ได้เบิ่งในไลน์แต่ว่าอั่นปู่ให้ตอนต่องวดน่ะ4คู่มีหยังแหน่ก็51 53แล้วก็อิหยังนี่ล่ะ ถ้า53งามเด้อปู่งวดนี้หนูว่า5น่ะมาแน่ตักจะหาหยัง53 57เนาะรถบ่ปู่
มาอยู่จะจ่อกันล่ะ
เนาะ แต่ว่าอันนี้ตีเลขวิ่งเพิ่นนี่ ถืองวดละ7ล้าน8ล้าน10ล้าน3งวดติดๆแล้วเนาะปู่เนาะ
บ้าน ไอ้ร่องเงิน อันผู้มีอัน รู้จัก FC หลายร่องถามเราเบิ่งเงินนะ FC แต่เจ้ามักนำบ่ซั่น
จ้ะ
เดี๋ยวอัน ผู้ที่ถามเบิ่งมาซั่น
อืม
โทรมาแต่เมื่อคืนเนี่ยเอาไอ้ ปีนึงแม่เพิ่นโทรมา
เมื่อคืนเนี่ยเพิ่นอยู่เมืองนอกบ่ฮือปู่เพิ่นก็โทรดึกแท้
อำบ่ พ่อใหญ่นี่แล้วก็อยู่อัน นี่แม่อยู่อันโคราชนี่เนี่ย เอา
อยู่โคราช
ผู้ใดโทรมาหาคือมันทั้งบ้านเป็นนี้หัง เลย จับขึ้นมาเบิ่งแบบมันอัน พ่อใหญ่นี่ว่า ผมย่านผมเป็นลืมเนี่ยเลย
โอ
โอ้ย้
โทรบอกกลางดึกเลยติปู่
แล้ว จนตื่นจนว่าสะดุ้งเนาะ
จ้ะ
วันทั้งบ้านเป็นนี้หยังกันนี่กันนี่
โอ้ตนตกใจเนาะโทรกลางดึกเนาะ เพิ่นก็ย้านเพิ่นลืมมันแล้วเพิ่นก็คิดพ้อเพิ่นก็ฟ้าวโทรบอกปู่ซะได้ปู่แล้ว
มันก็บ่เคยมีโทรศัพท์เหมือนโทรมาหาปู่รอ6 ทุ่มตีหนึ่งจักเที่ยเนาะ
จ้ะก็เลยตกใจคือกันติ แต่เก่าโทรกลางดึกกับนึกว่ามีไผเป็นหยังคือว่าหั่นแล้วปู่
ไผก็สิไปคิดว่าแนวอื่นเนาะ
จ้ะ
มันก็ต้อง มีเหตุการณ์นี้อย่างทางบ้านที่ไหนเนาะว่า
แต่บ่แม่นฟ้าวโทรมาบอกเลข
อันนั้น ต้องมาบอกว่า <laughs> ย่านลืม
เออ เอานี่เลขวิ่ง
เพิ่นมาแต่เพชรบูรณ์นั่นเลย
เนาะ อืม เลขวิ่งสายลับเนาะปูเนาะหนูตั้งว่าเลขวิ่งสายลับเด้อปู
เขาเจ้า เอา
เลขวิ่งสายลับของปู่เนาะ
นั่นกัน
พาดวิ่งตัวเดียว10 ล้านงวดเมื่อกี้ก็ได้10 ล้านบางคนก็ได้7 ล้าน8 ล้านเนาะปูเนาะ
เขาจะได้ เขาได้ให้อยู่อีก แล้วก็ไม่บอก
จ้ะ
แล้ววันผู้อัน ที่มี FC หลายอันร่อง ถามดูให้ที่เขาเจ้าเล่นว่าซั่น
จ้ะ เอาลองแคปหน้าจอไว้ท่านแล้ว เลขวิ่ง9เม็ดเดียวแต่ว่าปูผัดบ่ได้ถามว่าเป็นบนหรือเป็นล่างให้ท่านผู้ชมลงบนล่างไว้ด้วยนะคะเนาะปูเนาะ
นั่นล่ะ แม่น
นี่ถือมาแล้ว3งวดติดๆเด้อจ้ะ สำหรับเลขวิ่งตัวเดียวนี่วิ่ง9เม็ดเดียวนะคะ ผู้ใดมีตัวจับดีๆเอามาจับใส่กันเนาะปูเนาะ
บัดนี้มันมาถือกับมันเลขปูแหม
แม่นปู
ปูเลยว่า คนเตียน มันสิบ่มาอยู่บ่ว่าซั่นน่ะ
เพื่อสิมาใส่กันเป็น196ปูให้916จังสิบ่ ถือตัวก็ยังดีเด้อเนาะปูเนาะ
แม่น
เอาลองเบิ่ง
ก็เลยว่า โอ้ย คันมัน มาตัวนี้เนี่ย อันตกก็สิได้ หลาย บาทเติบอยู่ล่ะ
จ้าเนาะแมนแมนปูเลขตัวเดียวเนาะปูฟันโค้งสุดท้ายเนาะเอาบัดนี้ก็ให้
นี่
FC ลองพิจารณาเบิ่งแล้วว่าเพิ่นสิเอาบนหรือเอาล่างผู้ใดสิวิ่งก็ตัดสินใจเอาเนาะปูนะ
แม่นแล้วแต่เขาเจ้า
จ้าปูถ้าเพิ่นโทรมาอีกปูก็อย่าลืมถามเพิ่นว่าเน้นบนหรือเน้นล่าง จังซั่นเราก็จะได้ฟ้าวมาเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมฟังอีกเด้ปู
เออ
เอาบัดนี้เวลากะ11 นาทีแล้วปูให้พร FC เฮาก็ได้เด้อปูจ้า
สุกมันมาเนี่ยพี่เขาสุขุสุคน ไอ้ ตุ้มติดตามใจบุญก็ได้
ค่ะ
สุขสุขคนเด้อ
งวดนี้รวยยกช่องเนาะปูเนาะ ค่ะวันนี้หนูก็จะรบกวนปูแค่นี้ได้บาทนี่
เอาให้มันนั่น วัด
แตก
แตก
วัดแตกไม่มีที่จอดรถเลยเนาะปูเนาะงวดนี้เฮาเนาะ ค่ะ
มองแตกสามตัวมันนั่นแหล้ว
เว้ยบ่มีหม่องจอดอีหลีเหรอปู หนูสิไป ฮู้ว่าเลขออกปุ๊บหนูสิสตาร์ทรถไปหาปูเลยเพราะว่ามันสิบ่มีหม่องจอดรถเด้
ว่าแล้ว
<laughs> โอเคค่ะปูวันนี้หนูรบกวนปูแค่นี้เนาะ
เออ
จ้าบัดนี้ขอบคุณปูหลายๆจ้าปู